สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตร ผู้ติดตามคลิปผมแล้วก็ ผู้ที่ เข้ามาใหม่ ช่วงนี้เข้ามาน้อยไม่เป็นไร คนที่กำลังแกะ แกะความเข้าใจตามก็ ฟังไปเรื่อยๆครับส่วนใหญ่แล้วผมจะพูดวนอยู่แค่นี้นะฮะธรรมะ ถ้าพูดเยอะไปพูดนอกเรื่องคุณจะไม่ได้ประโยชน์ นึกไหมครับ ผมจึงไม่ได้พูดเยอะแยะมากมายอะไรพูดให้คุณฟังวนๆอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ย พูดย้ำๆอยู่เนี่ย มันจะเข้าไปหา ตัวข้างใน นะเกี่ยวกับความคิดเนี่ย ถ้าผมไปพูดเยอะเนี่ย มัน มันไม่ได้ประโยชน์อะ นึกออกไหม ธรรมะมันจึง จึงพูดเนื้อเนื้อเอาเนื้อเนื้อแล้วก็ฟังบ่อยๆฟังทุกคลิปอะ ถึงมันจะวนๆไปวนๆมาเนี่ยแต่มันจะโน้มไปหาตัวสังขาร อย่างเช่นวันนี้ ผมก็จะมีสอนเพิ่มเติมบ้าง อ่าใครสนใจไม่ใช่ว่าใครสนใจ ใครเข้าใจได้ก็โอเคเพราะว่ามันเรื่องการทำงานของขันธ์เนี่ย เนี่ย นี่คือการทำงานของขันธ์ แต่เดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขันธ์ห้า ผมจะบอกว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้ามาชี้ทางออก จากกรรมทั้งหลายมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกครับ เพราะไอ้สิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันเป็นเรื่องของสมมุติเรื่องของภาษา เรื่องของการยึดติดเรื่องของความเชื่อ อ่ามันไม่ใช่ทางที่จะเป็นอิสระได้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังคิดว่า <coughs> เพราะสิ่งที่คุณกำลังคิดทำนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นมายาคุณทำตามมายามันคนละเรื่อง นึกออกไหมครับมันคนละเรื่องกับที่พระพุทธเจ้าสอน อ่า ส่วนทุกวันนี้เขาสอนให้คุณสะสมทุกอย่างเพื่อสนองตัณหา สนองตัณหาความอยากของคุณเองอะความอยากของเขาด้วย สนองตัณหาเพื่อไปเกิดใน ภพต่อไปนึกออกไหมการทำบุญสุนทานอ่ะถ้าคุณไม่อยากได้บุญอ่ะคุณไม่อยากเกิดอีกอ่ะ คุณไม่ทำหรอกคุณจะค้นหาทางเพื่อจะออกจากการเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าตราบใดที่คุณอยากทำบุญสุนทานอยากนู่นอยากนี่อยู่น่ะ นั่นแหละคุณต้องการเกิด ผมจะบอก ต้องการเกิดเพื่อจะไปรับผลบุญ อย่างเช่นโสดาบันเนี่ยโสดาบันก็ยังต้องการเกิดอีกเพราะโสโสดาบันมีเจ็ดชาติใช่ไหม ซึ่งมันมีเจ็ดชาติรองรับแล้วมันไม่เกิดได้ไงมันจึงต้องสะสมบุญ <coughs> เขาสอนให้คุณไปต่อในภพหน้าเขาสอนให้คุณแบกทุกสิ่ง ทุกอย่างให้เป็นภาระ เห็นไหมครับ แบกไว้ก่อนเพื่อจะไปรับมันทีหลัง ความคิดปรุงแต่งพาคุณหมุนวน นี่ไงผมถึงพูดแต่เรื่องพวกนี้แล้วผมจะไปพูดเรื่องทำเรื่องอื่นทำบ้าบออะไร นึกออกไหมครับ เออไปพูดเรื่องบุญมันก็เข้าทางกิเลสสิไปพูดเรื่องการสะสมบารมีการปฏิบัติการเอาตัวตนไปเป็นการเอาขันธ์ห้าไปทำมัน เข้าเรื่องมันไปมันเข้าทางกิเลสหมดเลยไม่ว่าเรื่อง สมาธิฌานอะไรพวกเนี้ย อ่าคือคือพูดอยู่เรื่องพวกเนี้ยแต่ว่า ผมพูดแต่ผมจะอธิบายด้วย ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้นะถ้าผมพูดโดยตรงนะว่าสมาธิมันเป็นแบบไหนแบบไหน อย่างเงี้ยมันติดอะไร ผมจึงไม่พูดเรื่องพวกนี้มากมาย ไม่พูดเรื่องนรกสวรรค์ไม่พูดเรื่อง อดีตชาติหรืออนาคต หรือนิมิตพวกอะไรนี่มันเป็นเรื่อง กิเลสทั้งนั้นนะ ความอยากเมื่อคุณฟังแล้วคุณก็อยากที่จะเป็นอยากที่จะได้พวกอย่างเงี้ยพวกฤทธิ์พวกเดชพวกมโนยิทธิพวก กสิณพวกอะไรพวกเนี้ย มันเป็น ของโลกิยะมันเป็นมิจฉา ผมจึงบอกว่าถ้าเราอยากเกิดอยู่ ตามที่เขาสอน กันเลยครับถ้าคุณยังเกิดอยู่คุณก็เชื่อตามที่เขาสอนกันเลยครับ อ่าเพราะว่ามันมีทางเลือกของคุณไง คุณเลือกที่จะไม่เกิด คุณก็ต้องฟังผมเดินตามทางที่ผมชี้ถ้าคุณยังอยากเกิดคุณก็ไปฟังเยอะแยะมากมายเลยที่เขาสอนให้ผลบุญกุศล สร้างบุญเยอะๆสร้างพระประธานสร้างกฐินผ้าป่าอะไรนั่น มันอยู่ที่คุณเลือกไงครับ อ่าอยู่ที่ความทะยานอยากของคุณ อ่าถ้าคุณยังอยากเกิด คุณก็จะไปในสิ่งนั้นคุณเลือกเองถ้าคุณไม่อยากเกิดคุณก็จะมาในสิ่งของผมทำตามของผมคือมันสองทางไง ทางหนึ่งอยากเกิดทางหนึ่งอยากออกนะ นี่ไง แล้วสิ่งที่ผมสอนอันดับแรกนี่ทำไมถึงจะออกได้ก็ต้องอันดับแรกต้องออกจากการปรุงแต่งของความคิดอย่างเดียวฮะ อ่า ไม่งั้นไม่มีทาง ผมถึงพูดแต่เรื่องความคิดนึกไหม ไม่งั้นไม่มีทาง เพราะทุกวันเนี้ยที่เขาสอนกันอยู่เนี่ยแม้กระทั่งขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทเขาสอนกันอย่างนี้ดู นี่รูปใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยคุณพยายามที่จะเข้าใจเจ้าสิ่งเนี้ยและจะละเจ้าสิ่งเนี้ยจะไม่ยึดมั่นเจ้าสิ่งเนี้ย อ่าแต่มันมีตัวหนึ่ง ตัวกิเลส นี่คือตัวกิเลสมโนกรรมสัตตนังอะไรก็ว่ากันไป อ่า เนี่ยสัตตนังมโนกรรมหรือจิต อะไรก็ว่ากันไปข้างนอกนี่เป็นนิพพานหมดเลยฮะ เนี่ยขันธ์ห้ามีแค่นี้แล้วมีตัวมโนกรรมเนี่ย ซึ่งคุณไม่รู้ตัวนี้แหละ เขาเลยเรียกว่าอวิชชาเพราะความไม่รู้ว่าเหตุปัจจัยทั้งหลายมันเกิดจากตัวนี้ นึกออกไหม นักปฏิบัติทั้งหลายเลยมักจะไปทำรูป เอาตัวเนี้ย พาตัวเนี้ยพาวิญญาณเนี่ยเข้าไปในสังขาร เข้าไปในสัญญาเข้าไปในเวทนาเพื่อจะปรุงแต่งรูปให้เป็นอสุภะ ถูกไหม แล้วคุณจะออกจากมันได้ไง ในเมื่อคุณหลงทั้งหมดอ่ะเพราะตัวนี้เป็นตัวการใหญ่ไอ้ห้าตัวมันทำงานของมันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีตัวเนี้ยคอยบงการอยู่อ่ะมันก็ทำตามธรรมชาติของมันมันไม่มีตัวหลง อ่านึกออกไหม ผมถึงบอกว่าที่คุณไปพิจารณาพวกนี้เนี่ยคุณหลงไอ้ตัวนี้มันพาคุณไปหมดเลยมันอยู่ข้างบนนี้คุณไม่รู้ตัวนี้ไง สติปัญญาคุณไม่เข้าใจไง คุณไม่มีผู้ชี้ทางไงครับเขาสอนให้คุณพิจารณาแต่ขันธ์ห้าเนี่ยเอาอะไรไปพิจารณามันก็ต้องเอาตัวกิเลสนี่แหละไปพิจารณาให้เข้าใจปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งให้เข้าใจถูกไหม มันจะไปจบได้ไงก็ตัวนี้มันเป็นตัวการใหญ่อะมันปรุงแต่งให้คุณเข้าใจ ถูกไหมมันปรุงแต่งให้คุณกระทำแล้วก็ปรุงแต่งให้คุณเข้าใจ พระพุทธเจ้าสอนออกจากการปรุงแต่งไง ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งเนี่ยมันมันเป็นภาษาสมมุติทั้งหมดแหละมันเป็นภพเป็นชาติ นึกออกไหมสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยข้างนอกเนี่ย มันว่าง เออ มันว่างจากความรู้สึกมันว่างจากความคิดเห็นไหม คิดในที่ว่างรู้สึกในที่ว่างเห็นไหม เท่านั้นเอง เห็นไหมสลับกันไปสลับกันมางงไหม เพราะคุณไม่เคยเข้าใจตัวนี้ไงไม่มีใครมาสอนคุณ นึกออกไหมผมถึงสอนอะไรนี่คือสังขารใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารผมจึงต้องให้ละสังขารออกไปละตรงเนี้ยสี่ขันธ์เนี่ยมันจะไปทั้งยวงวิญญาณจะได้ไม่หลงสังขารจะไม่ได้หลงการปรุงแต่ง วิญญาณก็มารู้เฉยๆไว้ก่อน อ่ามันจะต้องเพื่อจะเห็นตัวนี้ตัวมโนกรรมนี้ เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันหลอกหมดเลยถ้าวิญญาณไม่ละสังขารออกไปอ่ะไม่พยายามละนันทิละความเพลินหรือละความคิดออกไปอ่ะคุณจะไม่มีวันที่จะเห็นตัวนี้ได้ แม้คุณละคุณก็ไม่มีวันที่จะเห็นเข้าใจตัวนี้มันเร็วมากเนี่ยตัวเนี้ย คุณต้องอาศัยผู้รู้ไปชี้ไปเปิดดวงปัญญาดึงให้เห็นตัวเนี้ยมันถึงจะหลุดนึกออกไหม ถ้าคุณเห็นปึ้งเนี่ยมันจะสลับกันปั๊บเลย คิดเมื่อไหร่กูรู้เมื่อนั้น เห็นไหมมึงเคลื่อนไม่ได้เลยตัวมโนกรรมเนี่ยมันก็ทำงานเหมือนเดิมอ่ะ อ่า แต่มันทำอะไรเรารู้แล้วไงเห็นไหมเรารู้แล้วเราก็ไม่หลงอ่ะมึงเคลื่อนอะไรกูรู้หมดอ่ะเพราะขันธ์หน้ามันไปแนวนี้ ถูกไหม นี่ไง วิธีของผม อืมเพราะคุณไม่เคยรู้ตัวนี้มันหลอกคุณมันคุมคุณอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดคุณมองเห็นแต่เนี่ยรู้แต่ขันธ์ห้าแต่คุณไม่เคยรู้ตัวนี้ไม่เคยเห็นมัน อ่า พอเข้าใจหน่อยปรุงแต่งโดยที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วไอ้นี่บอกไงหลอกให้ปรุงแต่งเป็นธรรมขึ้นมา อ่าวิเคราะห์วิจารณ์ผมเวลาผมพูดเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ปรุงแต่งให้ไปคิดตามใช่ไหม อ่าพอคิดตามปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็ไปบอกให้เข้าใจตามเห็นไหมมันฮุบคุณอยู่ตลอดมันฮุบคุณอยู่ตลอดมันฮุบคุณฮุบวิญญาณอยู่ตลอดอย่างเงี้ย พอมันไม่ฮุบมันไม่คิดมันก็อยู่อย่างเงี้ย นะ ไม่มีตัวไหนเคลื่อนรู้อยู่เฉยๆเห็นไหม มีใครมาสอนคุณไหมแบบเนี้ย <laughs> ฮะมีใครรู้อย่างนี้ไหม เพราะเขายังไม่เข้าใจเขาแกะคำสอนไม่ออกมันจึงงมโขงกันอยู่ขันธ์ห้าเนี่ยมันมันจะไปเรียนอะไรพระสูตรนักหนาเนี่ยมึงท่องจำอะไรนักหนาเนี่ยมึงเอาตัวนี้ไปท่องจำไปบันทึกไว้ตัวนี้หมดอะสัญญาเนี่ย ธาตุกิเลสหมดอะวิญญาณก็ถูกคบอยู่ในเนี่ย อ่ามันรู้มันเรียนรู้ว่ามีเราตลอดไงมันไม่มีเราได้ไงมันมีตัวสัตว์อยู่ อ่าเพราะความไม่รู้ไง แท้จริงถ้ามันออกมามันว่างเลย นะมันอิสระ เขาเรียกว่ารู้อิสระ อ่าตอนนี้มันไม่อิสระมันรู้ไม่อิสระแม่งรู้มีกูตลอดเพราะมันหนีบกันไว้อยู่ เห็นไหม เท่านั้นเองธรรมะ และการที่จะเข้าใจมันต้องให้ให้ผู้รู้ไปชี้ไปสอนไปเปิดปัญญาให้เห็นความจริงไงเพราะไอ้ตัวนี้มันเร็วไงมันหลอกคุณมาทั้งชีวิตอ่ะคุณจะไปสักแต่ว่ารู้ได้ไงอ่ะ สักแต่ว่ารู้อยู่เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ทำงานไง พอคิดมันทำงานแล้วไอ้ตัวเนี้ย ถูกไหมแล้วคุณจะไปรู้ไปเข้าใจได้ไง ไอ้ซ้อนๆกันอยู่นั่นมันถึงไม่เข้าใจ มันติดไอ้ตัวนี้หมดเลย เข้าใจก็เอาตัวนี้ไงพาไปเข้าใจมันฮุบอยู่ตลอดอ่ะมันจึงไม่หมดสงสัย เออมันเลยไม่เห็นความจริง ผมจะบอก เออคุณเข้าใจตามมันหมดเลย ผมสอนให้เห็นตัวนี้อย่างเดียว อ่า ผมสอนให้เห็นตัวนี้ เรียนรู้ตัวนี้ เข้าใจตัวนี้ได้ จบกิจ เพราะผ่านตัวนี้ไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย นะนอกจากก็เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ากับตัวรู้ตัวเนี้ยอ่า ตัวรู้ตัวนี้ทำไมมันถึงรู้ว่ามีเราเพราะมันมีตัวนี้ครอบอยู่มันมีตัวนี้ บังมันอยู่ข้างบนเนี่ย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 ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันรูปเวทนาสัญญาสังขารมันเรียงลำดับมาถูกแล้วแต่มันมีตัวมโนกรรมที่ครอบไว้อยู่ อ่า ผมถึงบอกว่า ทำไมมันไม่เป็นอิสระสักทีทำไมมันถึงมีเราเพราะมันมีตัวครอบเนี่ยมันครอบอยู่เนี่ย แต่แยกมาให้ดูเฉยๆ ถ้าหลุดออกจากตัวนี้มันก็เป็นอิสระไม่มีตัวอะไรครอบไอ้นี่มันทำอะไรได้ล่ะ มันก็ต้องไปทางนี้สมุนของมันทั้งหมดอ่ะมันทำทางนี้ไม่ได้หรอก ตัวนี้ก็รู้ไง รู้โดยธรรมชาติไม่มีเราเพราะตัวนี้หลุดออกมาแล้ว มันก็ยังมีหมดอ่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสัตตนัง มีหมดแต่มันสับ มันเปลี่ยน เขาจึงบอกว่า เวลาบรรลุมันบรรลุฉับพลันมันเปลี่ยนพึบเลยนะ นี่แหละเขาเรียกว่าบรรลุฉับพลัน จิตมันปรับเปลี่ยนหมดเลยทีนี้คุณจะไปจำอะไรได้อะ คุณรู้ทันหมดอ่ะมันไม่เอา สติมันก็ไม่เอามันเห็นหมดเลยมันจำอะไรไม่ได้มันไม่ถูกบันทึกเพราะมันรู้มันเห็นหมดอ่ะ มันไม่ได้เข้าไปวุ่นกับขันธ์ห้าไงมันเห็นตามความเป็นจริง เห็นไหมเนี่ยรวบ อ่า เอาให้ดูแค่นี้แหละ เออ ผมเขียนก็ได้เนี่ยผมเขียนได้หมดอะขันธ์ห้า เขียนเป็นรูปร่างและเขียนตัวมโนกรรมด้วยเขียนนิพพานให้ดูด้วย นะ ทำไมพวกคุณถึงหลงทำไมพวกคุณถึงไม่เข้าใจทำไมการปฏิบัติมันถึงผิด นึกออกไหม อ่า เพราะคุณหลงไงคุณหลงคิดหลงภาษาหลงสมมุติเมื่อคิดปรุงแต่งไปแล้วมันก็มีทุกอย่าง ตอนไม่คิดไม่มีอะไรสักอย่างอ่าแต่พอคิดมันมีเพราะมันมีเต้ามโนกรรมมาปฏิสนธิ มันเลยเกิดเป็น ความคิดปรุงแต่งขึ้นมานะคิดปรุงแต่งตัวคิดปรุงแต่งก็ไม่ได้เกิดได้ง่ายๆนะ มันต้องอาศัยสัญญานะ อาศัยเวทนาอาศัยรูปนะอาศัยผัสสะนะ อ่าถ้ามันไม่มีกระทบภายนอกมันก็อาศัยสัญญาตัวในไงอดีตไง ผุดขึ้นมาไง เท่านั้นเองมันอาศัยนามภายในถ้ามันอาศัยจะอายตนะมันก็อาศัย ภายนอกไงใส่อาศัยรูป มันแค่เนี้ยซึ่งมันต้องอาศัยการทำงานด้วยกัน แล้วอะไรอ่ะเข้าไปรู้วิญญาณไง เพราะมันอยู่ในขันธ์ห้าหมดพวกนี้มันทำงานหน้าที่ด้วยกัน เราปฏิบัติธรรมเราไม่ได้ปฏิบัติอะไรเราหาประสบการณ์ต้องหาผู้รู้มาชี้มาสอนเรื่องปัญญา เราแค่เข้าใจอ่ะ นึกออกไหมครับ เราแค่รู้ขึ้นมา เพราะเราไม่รู้ไง เมื่อเรารู้แล้วอ่ะ มันก็เท่านั้นอ่ะ มันก็จะไม่มันจะถอนความยึดมั่นถือมั่นจิตมันจะเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันสลับกันเลย ถ้าเราเข้าใจ มันเป็นเช่นนั้น ตราบใดที่เราไม่เข้าใจแม่งเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอ่ะผมจะบอกเวลามันเข้าใจอ๋อมันแค่นี้เองอาจารย์ แม่ง หลงตั้งนานฮะ ไอ้คำว่าแค่นี้แหละ มันยากที่สุดไงครับมหายาก มันถึงต้องให้คนมาช่วยมาชี้มาฉุดมากระตุกมากระชากไง อ่าให้มีสติปึ้งขึ้นมาไงเห็นความจริงไง นั่นแหละ ผมจึงบอกว่าเนี่ย กรรมพวกเนี้ย มันแขวนคอเราอยู่ตลอดมันหลอกเราอยู่ตลอด อ่า ธรรมะของผมมันจึงแตกต่างจากทุกสำนักจึงพูดแต่เรื่องความจริงผมสอนคนง่ายด้วย ผมบอกเลยเพราะไม่มีพิตองพิธีกรรมหรือพิธี รีตองอะไรมากมายไม่มีเรื่องศีลสมาธิปัญญานู่นนี่เข้ามาผสมผสานเอามาจิบยกอะไรสารพัดสารเพ อ่าแค่คุณตรวจดูมรรคมีองค์แปดของคุณอ่ะ อ่า แล้วก็ ผมจะชี้สภาวะ ให้เห็นก่อน แล้วก็ไล่ปัญญาเข้าไปทีเนี้ย นะ วิธีสอนของผมมันถึง มันถึงง่ายมันถึงยกคนให้เป็นอริยะบุคคลได้ง่ายๆเลยอย่างน้อยๆก็โสดาบันน่ะ ง่ายๆเลยนะถ้าคนเอาจริงๆจังๆเนี่ย เอาจนจบอะแต่ส่วนใหญ่คนที่โน้มเข้ามาเรียนรู้เรื่องกายเรื่องใจเนี่ยมันจะวางเรื่องบุญโดยธรรมชาติของมันเมื่อไหร่จิตมันยกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นโสดาบันแบบ เอกพีชีอ่ะ มันจะไม่อยากได้บุญแล้วมันจะอยากค้นหาตัวเองโสดาบันชนิดเนี้ย อ่าเพราะว่า มันมาทางทางประสบการณ์ข้างในภายในแล้วไงครับมันไม่ได้ไปติดเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องการสร้างเพื่อจะไปเกิดต่อไงพวกนี้เขาจะไม่อยากเกิดต่อพวกโสดาเอกพีชีพวกสกีนาพวกอนาคาเนี่ย พวกเนี้ยแต่อนาคาเนี่ยบางครั้งก็หลงนะฮะไปจมแช่อยู่เพราะไปต่อไม่ได้ อ่าตรงนั้นมันละเอียดมากๆภูมิของพระอนาคา อ่าอย่างโสดา อย่างสกีนานี่ไม่เท่าไหร่ฮะเพราะมันต้องเดินต่อขึ้นไปไง นั่นแหละ แต่ อนาคานี่มันละเอียดมากๆแล้วมันก็เลย บางครั้งนี่คนก็จมแช่ตรงนั้นนะฮะ ไม่มีผู้รู้ไปชี้ก็เลยติดเงียบอยู่นั้นไม่รู้จะไปต่อยังไงก็เลยปล่อยเลย อ่า ผมถึงบอกว่า ผมนี่สอนคนตั้งแต่ปุถุชน อ่าคนที่มีมรรคมาก่อน อ่ามีจิตใจที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มาทางดีแล้วผมนึกสอนคนตั้งแต่ธรรมดาจน ยกจิตให้เป็นอริยะบุคคลได้ฮะระดับต้นๆได้แล้วก็สามารถที่พัฒนาเข้าไปคือตรงนี้ไม่อยากพูดอธิบายมากไงพอถ้าเข้ามาทาง โน้มเข้ามาหาทางจิตใจแล้วเนี่ยหาประสบการณ์ภายในแล้วเนี่ย การฝึกฝนเนี่ย มันส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ไม่มันจะวางเรื่องบุญฮะ มันจะวางเรื่องการสร้าง มันจะค้นหา เพื่อความเป็นอิสระอ่ะผมพูดง่ายๆว่ายิ่งค้นหาเท่าไหร่มันก็ยิ่งไม่พอมันจะต้องการค้นหาไปอีกพวกนี้จึงสัดสายแสวงหาการปฏิบัติเนี่ยไปทุกที่ไปทุกสำนัก บางคนมาเจอผมนี่ไปมาหมดแล้วฟังมาทุก ทุกอย่างคือเขาต้องการเป็นอิสระครับ นึกออกไหมครับเพราะเข้าสู่เชิงลึกแล้วประสบการณ์เชิงลึกแล้วอ่ะ กิเลสมันก็อยากเป็นอิสระครับเพราะมันเพราะเรารู้เรื่องขันธ์ห้าแล้วเนี่ย เราเรา เราเหมือนเราละนันทิละความเพลินอย่างเงี้ย มันทำให้การทำงานของกิเลสอะของตัวมโนกรรมเนี่ยสเปะสปะ มันไม่เหมือนตอนเป็นปุถุชนไงมันไปบุบบับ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 ตลอด มันก็หมดกำลังของมันเป็นเหมือนกันนะมันหมดอายุไข มันก็เบื่อหน่ายเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ย ทำไมคุณรู้ไหมว่าบางคนเนี่ยค้นหามากๆเนี่ยไม่พ้นทุกทีก็เบื่อไม่อยากเกิดบางคนมาหาผมนะส่วนใหญ่นะไม่อยากเกิดแล้วพี่ อ่าก็ไอตัวกิเลสเนี่ยตัวมโนกรรมนี่แหละมันบอกมันไปต่อไม่ได้มันหาที่เกิดไม่ได้คุณดักมันหมดเลย คุณรู้มันหมด มันจึง มันจึงอยากเป็นอิสระมันก็เลยบอกคุณว่า ไม่อยากเกิดแล้วช่วยหน่อย อืมเนี่ยลูกศิษย์ผมหลายๆคนเข้ามา ก็บอกเนี้ยมันทุกข์เหลือเกินเนี่ย นะเพราะมันไม่ทุกข์ได้ไงอ่ะ ไอ้ห่าตอนเป็นปุถุชนแม่มันเคยออกไปนู่นน่ะไปด่าไปว่าเขานู่น ทีนี้มันถูกกักบริเวณอ่ะกักตั้งแต่รูปกักเวทนากักสัญญากักสังขาร กักวิญญาณไม่ให้ไปรู้ตามสังขารอีก นึกออกไหม มันก็เลยโอ้โหมันก็เบื่อหน่ายสิเพราะคุณเล่นขังมันไว้อย่างเดียวอ่ะมันไปไหนไม่ได้อะธรรมชาติของมันต้องมันเหมือนลิงไงมันต้องไปเรื่อยๆไง กระโดดกิ่งนั้นไปกิ่งนู้นกิ่งนี้จิต พูดง่ายๆว่าจิตนี่มันมันชอบเกาะอารมณ์ นึกออกไหมครับมันจะไปทั่วแส่สายไปทั่วเมื่อเราไปกำจำกัดบริเวณมันอ่ะ อ่า มันจึง การเกิดการอะไรของมันมันไม่เสถียรมันมัน มันเบื่อหน่ายอ่ะ มันอยากหลุดพ้น นึกออกไหมครับ เห็นไหม วิธีพูดของผม <laughs> ผมพูดแม่งไปเรื่อยอ่ะคุณฟังแล้วคุณจะขำๆเออมันเหมือนไม่เป็นธรรมะนะครับสิ่งที่ผมพูดแต่มันเป็นธรรมะครับ อืมมันเหมือนพูดเลอะเทอะ แต่มันมีเนื้อหาข้างในเนี่ย ผมบอกเลยเพราะผมเข้าใจมันจริงๆไงทุกซอกทุกมุมเลยครับ อ่า คุณสังเกตดูสิอย่างคนที่ยังตอนเนี้ยที่แบบปฏิบัติมาเยอะๆเนี่ยที่ค้นหามาเยอะเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่อยากเกิดแล้วต้องค้นหามันไม่ยอมหยุดนิ่งด้วยไอ้ตัวเนี้ย จะบอกว่าอยู่อย่างเงี้ยอยู่ช่างหัวมันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันยังไม่หมดสงสัยนะมันไม่ยอมนิ่ง อืมมันจะต้องค้นหาให้ได้ นี่ไงครับ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะทิ้งครอบครัวเหรอทิ้งวังทิ้งอะไร เออต้องการค้นหาไงฮะหาทางออกไง อืม มันเป็นเรื่อง ที่แบบ โอ้ มันก็แปลกนะไอ้เรื่องข้างในเนี่ย พอมันมารู้มาเห็นเหตุข้างในเนี่ยมันมันก็แปลกมันอยากออกจากข้างใน <laughs> เออ สิ่งที่พระพุทธเจ้าเอามาสอนนี่ว่ามันมันช่างเป็นสิ่งที่ประหลาดมากๆเลย สำหรับผมนะผมว่ามันประหลาดนะ ไอ้บ้าเมื่อก่อนผมก็อยู่เหมือนคนปกติเนี่ย ผมก็มีความคิดมีความโกรธความโลภความหลงมีสุขมีทุกข์อยากชอบทำบุญชอบทำอย่างนั้นอย่างนี้คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา เออ ไม่รู้ว่าต้นหมายปลายทางจะเป็นยังไงจะตายเมื่อไหร่ ไม่เคยนั่นเลยแต่พอมาถึงจุดวันนี้เฮ้ย ทำไมมันเป็นคนละเรื่องเลยอะ ชีวิตตรงนั้นกับตรงเนี้ย อืมไอ้ตรงนั้นมันมีแต่ความคิดมีแต่อารมณ์มีแต่การปรุงแต่งมีแต่ความแสวงหา ทำบุญก็มีแต่ความอยากที่จะได้บุญ แต่ไอ้ตรงนี้ทำไมมันว่างไปหมดเลย มันอิสระ มันไม่มีอะไรกับอะไรมันเฉย มันเงียบมันสงบ มันวิเวก มันเกินสิ่งที่จะบรรยายได้ครับไอ้ตรงเนี้ยแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมอ่ะ แต่มันแค่อาศัยไปวันๆมันให้ไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลย เพราะมันไม่มีความคิดปรุงแต่งเข้ามาดึงเราไงครับ มันไม่มีตัวทะยานอยากอะไรพูดง่ายๆวิ่งไปเกาะตรงนู้นตรงนี้ เห็นไหมครับ ธรรมะผมถึงบอกว่า โอเคนี่ผมก็ใกล้จะขึ้นไปเชียงใหม่แล้วเพราะว่าบอกลูกศิษย์ ที่ที่ ที่เชียงเชียงใหม่เนี่ยที่สารพีวันที่ยี่สิบสามเธอก็ไปหากระดานผมอยากได้กระดานแบบแบบเนี้ยแบบ อ่าอ่า เขาเรียกอะไร ที่เราเขียนอ่ะเหมือนกระดานกระดานสีขาวที่เราเขียนอ่ะไว้บอร์ดอ่ะ เพราะว่าผมจะเขียนพวกขันธ์ห้าพวกอะไรแสดงธรรมด้วย อ่ามันจะมันก็จะได้ประโยชน์ด้วย พูดด้วยเล่าด้วย อ่า ก็เธอก็เลย หาญาติธรรมจัดหาให้เพราะเขาก็น่าจะสนใจมาฟังฟังกัน ครับธรรมแท้หาฟังยากครับ อ่าเพราะถ้าฟังเรื่องบุญเรื่องเรื่องการปฏิบัติเนี่ยการปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรโอ้โหเยอะมากเลย มีเป็นพันๆสำนัก นึกออกไหมครับ เออกะโหลกกะลาก็สอนได้ครับไอ้เรื่องพวกนี้ ไอ้ยิ่งทำบุญนี่ยิ่งมีทุกวัด นึกไหมฮะกฐินผ้าป่านี่ไม่ต้องพูดถึง การสร้างสมบารมีการไปนั่งสมาธิเพื่อจะไปเห็นอดีตอนาคตสวรรค์เห็นกรรมวิบากกรรมของตัวเองก็มีเยอะแยะ สอนเรื่องพวกนี้แต่วิการสอนแบบผมนี่ไม่มีอ่ะหายาก เออ มันจึงเป็นของที่หายากหาฟังได้ยากไงครับ เนี่ยที่สารพีเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยว่าอยู่อยู่ตำบลอะไรบ้านอะไร แต่มีสถานที่แล้ว ก็ วันที่ยี่สิบสามฮะ สี่ห้าโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าช่วงไหน ก็มีโอกาสบรรยาย อ่าเพราะว่าผมมีน้อง ญาติธรรม ก็คือลูกศิษย์ผมนี่แหละอาจารย์โหน่งจะไปบรรยาย ช่วย รู้สึกว่าผมจะมีพระติดไปด้วยรูปหนึ่งท่านก็จะไปท่านก็เป็นลูกศิษย์ผมเองหลุดไปแล้ว เข้าใจท่านก็อาจจะ บรรยายไม่รู้ว่าท่านจะบรรยายแบบไหนแต่ แต่ผมกับลูกศิษย์ผมเนี่ยมันมีโปรแกรมที่จะพูดเรื่องธรรมะอยู่มันมีวิธีพูดวิธีอธิบายอยู่เพราะเราทำงาน กันเป็นทีมไงฮะสองคน อ่า เรารู้ว่าควรที่จะเอาตรงไหนไปสอนคน อ่าควรที่จะเอาปัญญาตรงไหนทำให้ ธรรมะเนี่ยตรงเนี้ย มันกว้างไกลคนฟังก็ง่ายแล้วก็มองเห็นความจริง ไม่ต้องฝังลมๆฝันลมๆแรงๆไงฮะ นึกออกไหมครับ สิ่งที่คุณไม่เคยพบเคยเห็นมาจากที่ไหนอ่ะมันกำลังจะถูกตีแผ่และเปิดเผยครับ ผมทำได้เท่าไหร่ผมก็ทำแค่นั้นครับเพราะว่า พื้นฐานมันไม่มีมันไม่เหมือนสำนักต่างๆไงครับเขามีคนสนับสนุนมีคนถวายที่ทางเปิดสำนงสำนักใช่ไหมครับมีคนเชิญไป แต่ทำแท้ๆเนี่ย มันก็ต้องค่อยๆเจาะไปฮะ ช่วยเฉพาะคนกลุ่มที่เขาต้องการหลุดพ้นคนที่เขามาทางเราเท่านั้นเองคนที่เขายังเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยเพราะว่าพระพุทธเจ้ายังช่วยใครไม่ได้หมดเลยครับ ท่านก็เอาแต่ ช่วยได้เฉพาะคนที่เขาหาทางออกจริงๆฮะเขาต้องการพ้น ทุกคนต่างเอื้อกันฮะ อืมคุณช่วยผมผมช่วยคุณแค่นั้นแหละ อืม ธรรมะมันเป็นข้อแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ แล้วสิ่งที่ผมไปบรรยายเนี่ยแม้คุณได้ยินน่ะได้ฟังอ่ะมันอาจจะมีมีผสมบ้างแหละแต่ในแนวในวิถีของผมเนี่ย ผมจะพูดเต็มสปีดเลย เปิดหมด ทุกอย่างอืม ฮะแล้วผมเชื่อว่าคุณจะไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนสดๆนะ เพราะคุณได้ยินได้ฟังเฉพาะเวลาใน YouTube เนี่ยที่ฟังคลิปผมอ่ะ นั่นแหละครับ ก็ ถ้ามีใครที่เชียงใหม่สนอยากไปฟังก็เขามีก็มีสถานรองรับอยู่นะครับก็ไปได้ฮะ ก็ตามเบอร์โทรของผมนะ วันที่ยี่สิบสาม เบอร์โทรของผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ แล้วผมก็ยังสอนคอร์สพื้นฐานนะครับ อ่าพื้นฐานแล้วก็สอนคอร์สจบผมสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำนะครับ อ่าแล้วก็สอนรวมเลย พื้นฐานไปถึงจบเลย อ่าเอาจนจบอ่ะช่วยกันแม่ง ชนิดแบบเอาจนจบไปเลยแกะไปเรื่อยๆอ่า นั่นแหละ อืมเดี๋ยวค่อยมาคุยกันไอ้ตรงเนี้ยเพราะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะ เวลาผมสอนผมก็ทุ่มเทผมต้องคุยตัวต่อตัว โอเคนะครับงั้นก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็บรรยายไว้แค่นี้นะฮะ พูดเยอะก็ไม่พ้นเรื่องพวกเนี้ย อาศัยพูดพอสังเขปอ่า โอเคงั้นก็ ค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับสาธุครับสวัสดีครับ